สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเอก วันนี้มีข่าวดีมาบอกอีกครั้งสำหรับมาตรการช่วยเหลือต่างๆที่กระทรวงการคลังกำลังจะดำเนินการในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับใครที่กำลังรอการโอนเงินสิทธิประโยชน์จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเงินช่วยเหลืออื่นๆ วันนี้เราจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบแบบครบถ้วน โครงการที่กำลังจะมีการโอนเงินในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนเงินช่วยเหลือสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ค่าโดยสารสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนใช้สำหรับขนส่งที่กำหนด ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดหรือสะสมไว้ใช้ภายหลังได้ ใช้ได้กับระบบขนส่งที่เข้าร่วมเช่นรถเมล์รถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที Airport Link รถไฟ และเรือโดยสารบางประเภท สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หกร้อย บาทต่อเดือน เงินเบี้ยผู้สูงอายุขึ้นอยู่กับอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีรับ หกร้อย บาท เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับ แปดร้อย บาท เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับ หนึ่งพัน บาท เงินช่วยเหลือคนพิการ หนึ่งพัน บาท สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่าช่วยเหลือสาธารณูปโภค ค่าน้ำฟรี หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือน ค่าไฟฟรีไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือน ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินช่วยเหลือคนพิการเพิ่มเติม โอนเงินเพิ่มให้คนพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน รวมเป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือนสำหรับคนพิการที่มีสิทธิ์ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเงินช่วยเหลือ หนึ่งหมื่น บาท สำหรับผู้สูงอายุที่ผ่านเกณฑ์ และยังไม่เคยได้รับเงินช่วยเหลือ เงินโอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน หากยังไม่ได้รับเงินในรอบแรกจะมีรอบการโอนซ้ำอีก สาม ครั้ง ข้อสำคัญที่ต้องตรวจสอบก่อนโอนเงินรอบถัดไป ตรวจสอบว่าผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนหรือไม่ หากไม่ผูกพร้อมเพย์เงินจะไม่สามารถโอนได้ สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ผ่านแอปของรัฐหรือสายด่วน สิบเอ็ด สิบเอ็ด ใครที่ได้รับสิทธิ์แล้วอย่าลืมตรวจสอบบัญชีของท่าน และแชร์ข้อมูลนี้ให้กับคนที่ยังไม่ทราบเพื่อให้ทุกคนได้รับสิทธิ์ที่ควรได้รับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องนายเอกเพื่อรับข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับโครงการช่วยเหลือจากรัฐทุกเดือน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป